สวัสดีครับกับผมมีนาวัฒนคุณชนะกันอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมา เปิดเซิร์ฟกันนะฮะ ก็คือเซิร์ฟที่ผมสร้างขึ้นเองนะฮะผม นี่ครับ ตลอดนะฮะโหมด Survival นะฮะโอเค โอเคครับ ชื่อของผมนั่นเหรอครับ อ่า นี่ละกัน เขียนไม่ค่อยเป็น <laughs> โอเคฮะ สร้างครับผม โอเค นะครับผม เขาดาวนะฮะ ไม่รู้ผมจะอ่านนานไหมเนี่ยแหละผมอาจตั้ง หนึ่ง สิบสิบนาทีนู่นนะครับ โอเคเอามาแล้วนะฮะ ผมรอโหลดอยู่นะครับผม โอเคฮะผมรับ game mode ตัวเองครับ โอเคฮะ จะมีคนมาค้าทากับผมไหมครับนี่แหละ ตอนนี้ผมรอผู้เล่นอยู่นะครับผม ผมรอผู้เล่นอยู่นะฮะ โอเค มีคนมาท้าทายกับผมไหม
ไอ้เน่เน่มาดูพี่การมาดูพี่การ
ฉันอัดคลิปอยู่ โอเคฮะผมรอให้ผู้เล่นเข้ามาอยู่นะครับตอนนี้ เข้าดาวผมอุตส่าห์เขียนชื่อคลิปแล้วนะเนี่ย โอเคฮะ ถ้าจะนานสักหน่อยนะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวก็มีคนเข้ามาอีกแล้วนะ ตกใจมาก อืม รถรางครับ รถรางครับ โอเค น่าจะนานอยู่นะ นำสักครู่ ไปนานไปไหนอ่ะ นานไปไหนเนี่ย มันจะนานไปไหน รอผู้เล่นอยู่นะครับ ตอนนี้ผมกำลังเคาน์ดาวน์อยู่นะฮะ โอเค ผมจะเคาน์ดาวน์คนแรกเลยนะฮะ ใครจะเคาน์ดาวน์เป็นคนที่สอง อ่ามาแล้วครับผม โอเคฮะ map เคาน์ดาวน์นะฮะ โอเคนะฮะ เคาน์ดาวน์นะฮะ yes คนเข้ามาแล้วนะฮะ โอเค สวัสดีครับ ผมเคาน์ดาวน์อยู่นะฮะ ตอนนี้ ผมอัดคลิปอยู่นะฮะ
เข้าบ้านก่อน ทีนแทนป้าใหญ่มา
ครับ
ไปก็ไปอาบน้ำอาบอะไรไม่
ใช่นะผมก็แบบ
มาเป็นผู้หญิงจะไปยังไง เออ เราไม่เคยมาเราก็นั่งมาได้สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับลูก
โอเคนะฮะ โดมดันรถไปนะฮะ
แบตหมด
ฮะ
นั่งเล่นโทรศัพท์ไปแล้วเหลือแค่สิบเปอร์นั่งอยู่ไอ้ข้างนอก นั่งรอรถอยู่ตั้งนาน
โอเคฮะ เข้าดาวให้สะดวกกันนะครับ
ที่ชาร์จก่อนครับ
โอเคฮะ
ไหนเนาะที่ชาร์จเป็นที่ชาร์จ
โอเคครับผม ใช่นะฮะผม ครับ ไปจากนอกแบบได้นะฮะ โอเค มาดูนะฮะ ผมเริ่ม ผมเข้าดาวอยู่นะฮะตอนนี้
หาปลั๊กไฟไม่มีเลยลูก หาปลั๊กไฟไม่มีสักปลั๊กเลย
อืม ขอดูนะครับผม
นะ
นี่ครับ
ไหนครับ
แมปผมนะฮะ
มีว่างตรงไหนบ้าง ไว้
นี่ซอมบี้ ซอมบี้เหรอซอมบี้เหรอ
พี่เล็ก
ซอมบี้เหรอซอมบี้เหรอซอมบี้ไหมซอมบี้เหรอ
ป้าก็ไม่บ้างสักอันเลยโอ้โห
ซอมบี้เหรอ ซอมบี้เหรอ เดี๋ยวตีแน่ ตี
นู่นน่ะมีทางนู้นน่ะแต่มันสูงหน่อยเนี่ยน่ะ
แน่
ไหน
อันนั้นน่ะ
โอเคฮะ ผมเขาดาวอยู่นะคะตอนนี้
โอ้ไม่มีเลยมั้งนู่นไปในครัวเลยใหญ่
หัวก็ไม่มี
เขานี่ผมกำลังเขาดาวอยู่นะครับผม
ปลั๊กไปไหนหมดอ่ะ
เออ
ผมก็แบบ เขาดาวให้สะดวกกันนะครับทุกคน
ใครมา ไม่ใช่อา ญาติมีไหมอันนี้ของใครอ่ะ
ชิป โอเคฮะ ผม เรียบร้อยแล้วนะฮะ
เอ็มอันนั้นชาร์จแค่แท็บเล็ตอยู่
สักครู่นะฮะ
หนูทำไมไม่มีปลั๊กไฟเลยอะลูก ของน้องที
ผู้เล่น โอเคฮะ
โอ้ยไม่มีปลั๊กไฟเลย
มาริโอ โอเคฮะ
ได้แล้วจ้ะหนูถอดของเพื่อนออกแล้วไม่โทรศัพท์ถอดของตู้เย็น
โอเคฮะผม นะครับผม ตอนนี้ผมรอคนเขาดาวอยู่นะฮะ ลงไป จงโง่ โอเคฮะผมตอนนี้ผมนะฮะผมกำลังเคาน์ดาวน์อยู่นะฮะเราต้องใช้ความเงียบเป็นพิเศษนะครับ ผมตอนนี้ให้ผู้เล่นนะฮะเข้ามาในเซิร์ฟผมเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะตอนนี้ งานเคาน์ดาวน์ผมนะฮะ ครับผมงานเคาน์ดาวน์ของผมนะฮะ นะครับผมก็แบบ ครับ อย่า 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 <laughs> เรียบร้อย แม่ง โอเคฮะ โอเคฮะผมก็จะเข้าดาวอีกเหรอนะฮะ
อายละงานนี้โอ้
จะเข้าดาวอีกสักหน่อยไหมครับ ผมก็แบบ เข้าดาวคนเดียวอะโอเค อย่านะ ไอ้ขี้โกง มึงมึงตาย ไอ้ขี้โกงมึงตาย ไอ้ขี้โกงแกตาย ไอ้ขี้โกงเออ เออ ขึ้นไปได้ด้วยเหรอ โอ้ยขึ้นไปได้ฮะ การเคาน์ดาวน์นะฮะ จะให้ทำอะไรก็ได้ในอยู่ในนี้ก็ได้ เจาะไปด้านนอกก็แล้วแต่ ออกไปด้านนอกได้นะครับผม นะครับผม ผมตอนนี้ผมกำลัง ผมคิดอะไรดีก่อนนะฮะ งานเคาน์ดาวน์จะต้องมีไอ้นี่นะฮะผม ของสิริมงคลนะฮะ ผมจะ สิริมงคลนะฮะผมจะเสก นี่มานะฮะผม ของสิริมงคลนะฮะ นะครับผม